อาวรณ์ดวงจันทร์ไกล จรไปจากฟ้า จันทร์จะร่วงยังห่วงใจ คิดถึงมังรายเป็นหนักหนา หัวใจตะเริดเกิดความรักจำต้องหัก ใจ ลา จะคมตา ให้หลับลง แต่ใจ ยังคง ห่วงหา
ยังคู่เรือ เสือก็ยังคู่ป่า หนุ่มยังคู่กับสาว ข้าวก็ยังคู่นา พี่ต้องคู่กับน้อง พี่จึงได้ย่องเข้ามา
ช่วยด้วยขโมยช่วยด้วยช่วยด้วย
ตกใจไหม
มังราย ทำไมถึงทำแบบนี้ ถ้าหากว่าท่านพ่อรู้ ท่านคงจะมีโทษเป็นแน่
ด้วยความรักที่ข้าพเจ้ามังลายมีต่อแม่สุมามาน เกินจะหักห้ามใจได้ ไอ้ก๊อฟ ไอ้แบงค์ มานี่หน่อย มานี่แป๊บนึง มึงคุยกับนางแป๊บนึงได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกูไปนัดเพลงระนาดแป๊บนึง
เออ เอางี้
มังราย
เขาเป็นเฮียอะไรของเขา
อ้าว เราก็เป็นมังรายแป๊บนึงสิ
ฮะ คือพี่ตั้งใจมาเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพี่ก็กลับแล้ว
กลับไปไหน
กลับห้องไงไม่งั้นเดี๋ยวพ่อรู้ทำไงอ่ะ
อ๋อ
ใช่อนาคตเผื่อกูเป็นพระเอก
นึกว่ากลับไปงาน
ฮะ ยังนัดเพลงไม่จบ
หยอก นี่ ถ้าหากว่าท่านพ่อรู้มีหวังนะทุกคนนะโดนต้องโทษหนักแน่ๆเลยนะ
ไม่มี บอกเลยว่าไม่มีใครรู้เดี๋ยวไปรออยู่ข้างนอกแต่ถ้ามีมาปุ๊บเดี๋ยวเอะอะโวยวายให้มันออกหน้าต่างเลย กลับก่อนเช้าแน่นอน
แน่ใจนะ
สัญญา
สุบามานช่วยไม่ได้นะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวรับผิดชอบเองมึงยังไม่เสร็จอีกเลยเอฮะ วันทั้งวันไม่คุยเปลี่ยนแม่งตะพรมนี่นะ
ป่านชะเนี้ยท่านพ่อคงตื่นแล้วมั้ง ฮะ ไม่ปัด
ไอ้สัส มึงนี่ชั่วมากเลยนะ
เราก็หันเรา
กูทิ้งนางไว้ไม่ได้เลย
ก็ไม่รู้เห็นนพรัตน์เขาไม่หมุนเขาหมุนครึ่งเดียว ขอโทษ
สุมามาน เขาบอกว่ากฎในเมืองหลวง ห้ามยืนแม้แต่กระดานแผ่นเดียวกัน แต่มังลายเป็นแค่แม่ทัพเอง มังลายขอยืนคู่ด้วยได้ไหมอะ
ไม่กลัวเหรอ ถ้าหากว่าไม่กลัว ก็ให้ยืนด้วยได้
โอเคสวัสดีเจนุ้ยครับ เจอคนงามขอถามน้องครานของพี่สักหน่อยทำไมมายืนใจลอยยิ้มหน่อยเถิดนะคนดี อยากจีบตั้งแต่หัวค่ำคู่รำของพี่ไม่มี ไรคนเกี่ยวแขนเรื่องฟงเรื่องแฟนก็คงไม่มี
ความสวยงามมาหน้าเวทีครับกับพระเอกผู้นำทีมงาน คุณหนูรักแท้น้องเมย์มาริสา
ฟังคำชายปากหวานใจไวจริงนะคุณพี่พบกันไม่กี่นาที คิดดีหรือพ่อแจ่มจันทร์มาบอกรักกันง่ายๆแล้วใครเรารู้ไม่ทันเชื่อคำปากหวานน้องกลัวไม่นานต้องนอนปวดใจ
ใจเดียวคนดี แม้นานปีไม่มีรักใหม่ รักเจียงพี่ปากดวงใจ รักใครพี่รักนานๆเหมือนลุงที่ยังรักป้า ปู่ย่ายังรักลูกหลาน มนรัก ที่ยังไร้แฟน ไว้คู่กันบอกเนื้อไม่ดีเลย
เออกูขอโทษ
นานงานไปยังคิดไม่ไหวไว้วันเชื่อคำพี่พร่ำรำพันน้องกลัวตื้นตัน อกตอม อีกหน่อยแล้วพี่ก็นายแล้วใครเราต้อง คืนคมเชื่อคำปากคมน้องกลัวคืนคมเพราะคมปากคน
ใจเดียวคนดีแม้นานปีไม่มีรักใหม่ รักจริงพี่ปากดวงใจ รักใครพี่รักนานๆเหมือนลุงที่ยังรักป้า เหมือนยารักกับลูกหลาน หลายคนเกี่ยวแขน มาเป็นคู่กัน
นานนานไปยังคิดไม่ไหวไหวหวั่นเชื่อคำพี่พร่ำรำพันน้องกลัวตื้นตัน อกตอมอีกหน่อยแล้วพี่ก็นายแล้วใครเราต้องคืนคมเชื่อคำปากคม น้องกลัวคืนคม เพราะคมปากคน
เฮ้ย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 
พอแล้ว
ไอ้มันเกินไปแล้วมึงเกินไปแล้ว นอนเลยนอนเลยอย่าเสียงดังนะห้องมันกล้องนะกูรู้นะ กูรู้นะ อย่าแอบมากินพริกกันตอนดึกนะไม่ได้นะ
ไม่ทำอะไรหรอกไอ้ก๊อฟ
อย่าให้กูรู้นะสีสารกูร่วมด้วยเลยนะ
ไหนบอกว่ามาแป๊บเดียวไง
ดึกแล้ว
เอาสิ
กลับบ้านไม่ได้กลัวหมากัด
เอาสิ
ฮะ
เอาสิ
แถวนี้ไม่เห็นมีหมาสักตัวหนึ่ง
ขอนอนที่นี่ได้ไหม
มี
ให้นอนก็ได้
แต่ถ้าเกิดไม่เต็มใจนอนก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมังลายกับเพื่อนน่ะ เดินตากน้ำค้างกลับก็ได้ แต่ก็สงสัยอยู่ถ้าหากมั่นแม้นตากน้ำค้างไปแล้ว วันรุ่งพรุ่งนี้ต้องขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน ถ้าอายสักแขกหนึ่งจะไปเป็นทหารได้ยังไงแต่ถ้าไม่สงสารไม่เป็นไรก๊อฟ
ครับ
กลับ
ไป
โถมังราย สุมือมาน่ะมีทิปฟรีให้นะเอาไหม
นั่นแน
ถ้ามี่ทิฟฟี่ให้ อยู่ที่นี่ก็ได้
อย่าให้รู้นะว่าแอบปวดฟันกันตอนกลางคืนอ่ะ
กลัวปวดจริง
อย่าให้รู้นะ มาหาใครเจ้า มาหาใครอ่ะ
จะมาซื้อก๋วยเตี๋ยว
กูยังไม่ได้นอนกันเลย มึงเล่นกันไวจัดอ่ะ
อะไรวะ ยามดึกแบบนี้สุมามานคงจะนอน เพราะฉะนั้นถึงห้องสุมามานคงจะไม่มีใครเห็น รีบเข้าไปดูเลยดีกว่า สุมามาน
ชื่อ ครันสายตาที่พระองค์ท่าน เห็นภาพตรงหน้าครับท่านผู้ชม
ทำดีแค่ไหน หัวใจเธอก็ไม่มอง คล้ายๆว่าเป็นสิ่งของ ถูกทิ้งกอง ไม่มีความหมาย มันดู งง ในสายตาเธอใช่ไหม กับสิ่งที่ฉันทำไป แม้นตั้งใจ มอบให้แค่เธอ
น้ำตาใสๆไหลนองเต็มหน้า เมื่อมีคนสมหวัง
ไอ้มังลาย
มันต้องมีคนผิดหวังครับท่านผู้ชม
ตื่นเดี๋ยวนี้
พระองค์ท่าน ไอ้บางรายเจ้ามา
ฝ่าบาท
สุมามาน ไฟสูงจนเกินสากไฟรักจนเกินตัวเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เช้า3 โมง ขึ้นเฝ้ากู
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ เกิดเรื่องอะไรบางราย ไปเถอะ
แต่ไงก็แล้วแต่ เป็นคำสั่งของพระองค์ท่าน ถึงแม้ว่าพี่ผิดพี่ก็ต้องยอมรับความผิดให้ได้
จำคำสุมามานเอาไว้ ถึงมาแม้นความตายจะอยู่ตรงหน้า สุมามานผู้นี้ จะขออยู่เคียงข้างมังรายตลอดไป
ไปไว้บางราย